เมื่อเรื่องนี้ตกไปอดัมกับเจมี่ก็ดมกลิ่นหาเรื่องหมาใหม่
เอางี้ คุณสามารถสื่อสารกับหมาฉลาดได้หรือเปล่าคิดว่าไงเรื่องนี้ฮะ
ฮะว่าไงนะ
เรื่องนี้คิดว่าไง
บลัดฮาวอ่ะ
ทำไมล่ะ
เราจะทดสอบว่าคุณหลอกบลัดฮาวแบบที่เห็นในหนังได้หรือเปล่า
อ๋อคุณกับผมจะเล่นเป็นผู้ร้ายงั้นเหรอ
ก็ทำนองนั้น
โอ้เจ๋งเด้
บลัดฮาวคือยอดนักสืบสุนัขตัวจริง ตำรวจทั่วโลกต่างใช้มันเพื่อดมกลิ่นผู้ร้ายจนเป็นตำนาน และมีตำนานที่ไหน มีเรื่องเล่าที่นั่น เปิดหนังผู้ร้ายแล้วคุณน่าจะเห็นบลัดฮาวถูกหลอกง่ายๆ แต่มันจริงเหรอ
เอาละทีนี้แผนเป็นยังไงบ้าง
เราก็ต้องไปหาบลัดฮาวฝึกแล้วมา
เอาละถ้าอย่างนั้นผมว่าเราจะให้มันทำสิ่งต่างๆที่เราเคยเห็นเคยดูกันในหนังย้อนรอยวิ่งในน้ำเปลี่ยนกลิ่นตัวอะไรอย่างนั้นไหม
ใช่เลย
เอางั้นผมจะบอกว่าใช่เพียงเพราะว่าผมอยากจะลองกันแล้วกันงั้นลงมือกันเลยดีกว่า
โอเคได้เลย
<laughs> ดีมากโอเคแหมผมอยากจะเห็นจริงๆว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงนะเนี่ย
เอาลงมือกันได้เลย
เดาออกไหมว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นอะไรครับ ผมเป็น ผู้ถูกล่า และผมก็จะไปตรงนั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ให้หมาเนี่ยตามรอยผมได้เราจะดูว่าอะไรได้ผลและอะไรไม่
นักแหกคุกอดัมแต่งตัวพร้อมจะเป็นผู้ร้าย และนี่คือสิ่งที่เขาเผชิญ
นี่คือมอร์แกนมันเป็นบลัดฮาวอายุ2 ปีครึ่ง และตอนนี้ทำงานอยู่กับหน่วยสุนัขสำนักงานในอำเภอเมืองซันมาติโอ ซึ่งเป็นสุนัขแสนรู้
มอร์แกนผู้ฝึกแมทและเจมี่จะต้องใช้ประสบการณ์แกะรอยทั้งหมดที่มีเพราะมีเรื่อง6เรื่องที่ต้องเผชิญ แหล่งจากหนังและอีเมล แฟนแต่ละอย่างควรจะทำให้หมาที่ล่าหลงและงง ดูเหมือนตัวประกอบหนังจอร์จคลูนี่เกือบได้เวลา โอ้อดัมอยู่ที่ไหน แต่ก่อนอื่นแผน
โอ้คือหมากับเจ้าของอยู่ตรงนั้นนะผมเลยขอกระซิบหน่อยเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าคืออะไร การทดสอบ ต่อไปเนี่ยนะครับผมจะต้องซิกแซกสลับไปมาผมจะย้อนรอยตัวเองกลับมาและจากนั้นก็จะจบด้วยการปีนต้นไม้งามๆ
งั้นก็เริ่มเกมได้ อดัมมี5 นาทีที่จะหนีให้ไกลที่สุด ที่จะทำได้จากมอร์แกนจรวดล่ามนุษย์
<laughs> โอเคโอเคนั่นคือซิกแซกที่ว่า
อดัมดูเหมือนตัวละครเบนนี่ฮิลวิ่งพล่าน สลับไปมาให้มากที่สุดแล้วย้อนรอยกลับเท่าที่จะทำได้ก่อนจะถลาขึ้นต้นไม้
หวัดดีทีมนี่ผู้ร้ายหนึ่งนะผมซ่อนเรียบร้อยแล้ว
นั่นหมายถึงได้เวลาปล่อยหมา และสิ่งแรกที่แมทให้มอร์แกนคือสิ่งที่ชุมชนล่าและกู้ภัยรู้จักในนามวัสดุแสดงกลิ่น
ดมไปล่า
ซึ่งความจริงก็คือเสื้อที่ยังไม่ซักของอดัม เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่ามอร์แกนจะหาอดัมจากการดมกลิ่นเสื้อได้อย่างไร มาชมนี่กัน กลิ่นที่บลัดฮาวด์ดมก็คือเซลล์ผิวหนังนับล้านที่เราผลัดเปลี่ยนอยู่ตลอดนั่นเองเจ้าตัวจิ๋วนี่จะมีกลิ่นเฉพาะของแต่ละคน มันจะไปอยู่บนทุกอย่างที่เราสัมผัสและทิ้งไว้ไม่ว่าจะไปทางไหน อดัมก็เหมือนกับทิ้งป้ายบอกทางเพราะสิ่งที่น่าประทับใจคือความเร็วของการทำงานของมอร์แกน แมทกับเจมี่ไม่ต้องพูดถึงทีมงานเหนื่อยหอบต้องพยายามเต็มที่เพื่อไล่ให้ทัน
เขาอยู่ไหนอะ ผมรู้สึกว่าอดัมคงย้อนรอยกลับนะ
เจมี่คิดถูก แต่เป็นจมูกของมอร์แกนที่พาเข้าไปที่นั่นและไม่นานสุนัขตำรวจก็ไปเห่าได้ถูกต้น
โอ้เก่งมากเลย <laughs> เข้าไปไหนล่ะฮะ
เฮ้ยโอ้
โอ้เก่งมาก
เฮ้ยเบาเบาเบา
แปลว่าเรื่องแรกไม่ผ่านและอดัมก็กลับไปเข้าคุก ถึงเขาจะไม่เสียใจมากนะ
ผมแค่อยากจะบอกว่าถ้ามันดูสนุกจริงๆแล้วเนี่ยมันสนุกกว่านั้น2 เท่าอีกคือมันแบบว่ามีใครไม่อยากจะลองมั่งล่ะจริงไหมล่ะครับเห็นด้วยไหมฮะ
เอาลูกหมาใส่หมวกแล้วให้มันโห่ ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าสุนัขคือเพื่อนรักของมนุษย์แต่ที่แครี่โทรี่และแกรนจะหามันไม่ใช่อย่างนั้น พวกเขากำลังทดสอบวิธีต่างๆที่จะเอาชนะสุนัขเฝ้ายามล่อโดยอาหารประสบความสำเร็จ แต่เปลี่ยนพฤติกรรมกลายเป็นอาหารเช้าของสุนัข
ต่อไปเราจะไปทำเรื่อง
กลิ่น
กลิ่น เขาท่าไหมเง
เขาท่าเหรอ
พวกเขาจะทดสอบ3ทฤษฎีจากเว็บไซต์แฟน โดยการพ่นกลิ่นของแม่หมากำลังให้นม อีวานจะเป็นลูกหมา ในมือแกรนนั่นเองแครี่จะอาบกลิ่นฉี่หมาป่าและข่มขู่มัน และกลิ่นหอมของสุนัขสาวเพื่อให้ตัวผู้ของเรางงพอที่จะให้โทรี่แอบเข้าไปโดยไม่รู้ คนแรกคือแกรนกับกลิ่นของแม่หมา
ทฤษฎีนี้ว่าไง
ก็ที่กลิ่นของแม่หมากำลังจะให้นมเนี่ยจะมีฟีโรโมนที่ทำให้ลูกหมารู้สึกสบายตัวทำให้รู้สึกใจเย็นลงด้วย
แล้วมันจะทำให้หมาเฝ้ายามใจเย็นได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ดุ ก็คิดว่างั้นนะ
แกรนกับฟิโลโมนของเขาเข้าไปในบริเวณแต่อีวานไม่ใช่ลูกหมาของใคร
ไม่ได้ผลฮะ
ไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิง
ก็ตกไปอีกเรื่อง อะไรต่อละแครี่
มีเรื่องที่หลายคนเชื่อดังนั้นฉันจึงอยากจะรู้ว่าจริงไหมถ้าได้ผล ฉี่ หมาป่า ฉี่เนี่ยเป็นตัวสื่อสารสำคัญในโลกของสุนัขฉันแน่ใจคุณคงเคยเห็นหมาจองพื้นที่ไว้ทั่วลองนึกภาพหมาป่าจองพื้นที่กับหมาตัวเล็กๆสิ
ดังนั้นกับกลิ่นเหม็นฉี่หมาป่าสดจากอินเทอร์เน็ต คุณจะหาได้จากที่อื่นใด แครี่จะข่มอีวานด้วยการมีกลิ่นเหมือนหมาป่าจอมโหด และตรงนี้ คุณโชคดีแล้วที่อยู่อีกด้านของจอ
กลิ่นแรงจังเลย
แต่หมาเฝ้ายามของเราจะกลัวไหม
เดี๋ยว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 รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
โอ้มันได้ผล ใช่ ไม่มีทาง
โอ้ไม่นะ
อ้าว
แทนที่จะลุยแครี่ทันทีอีวานลังเลแต่ท้ายที่สุด มันก็ไม่โดนหลอกด้วยชุดเปียกฉี่หมาของแครี่
ถ้าคุณอาบน้ำฉี่หมาป่าคุณอาจจะรอดจากการโดนหมาเฝ้ายามทำร้ายก็ได้นะ
แต่ฉันว่าเป็นไปได้แน่เพราะมีการลังเลอยู่พักใหญ่อะ
ต่อไปพวกเขาจะพยายามล่อหลอกอีวานด้วยหมาสาวร้อนแรง
นี่สดจากหมาสาวกำลังติดสัตว์อีกด้วย ดูสิ
น่าอร่อยแต่แผนเป็นยังไง
ทฤษฎีคือว่ากลิ่นจะหลอกล่อมันมันจะคิดว่ามีหมาสาวอยู่แล้วมันก็อยากจะทำอะไรทำอะไรจากนั้นผมก็จะย่องผ่านมันขณะที่มันมองหาหมาตัวเมียอยู่
แครี่ปล่อยกลิ่นยั่วยวนใต้จมูกหมาเฝ้ายาม
ใช่เลย
มันชอบไหม
ทันใดนั้นอีวานก็หันไปสนใจงานอื่น
มาเลยตัวดีมานี่สิได้กลิ่นสินะ
มันสนใจแน่ๆ และแครี่เพิ่มเบี้ยโดยการใช้ผ้าเปื้อนฉี่ไปปล่อยกลิ่นเอาไว้ที่ริมรั้ว โทรี่ย่องเข้าไปและดูเหมือนแผนจะได้ผล อีวานไม่รู้ถึงผู้บุกรุก คิดถึงแต่แฟนสาวแบบหมาหมาอย่างเดียว
ดูน้ำลายที่ปากของมันสิชุ่มไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยเราทำเรื่องหมาติดสัตว์แล้วมันก็ได้ผลด้วยมันโดนหลอกไปเต็มๆเลยหน้ามันซุกอยู่กับผ้าเปื้อนฉี่ตลอดเลยบางครั้งมันมองขึ้นมานะดูว่าผมทำอะไรแล้วมันก็กลับไปหาผ้านั่นอีก ผมแค่ค่อยๆเดินไปที่เซฟแล้วเอาเครื่องเพชรออกมา แล้วก็ค่อยๆเดินกลับ คือมันดูเหมือนมันจะไม่ทำอะไรผมเลยไม่สนใจเลยน่าประทับใจนะ
ใช่
นี่ไง
ได้ผล
โอ้หมาติดสัตว์ยอมซะเถอะ
แจ๋ว
นี่ได้มาแล้ว
ขณะที่โทรี่ชมของล้ำค่าหลังจากได้มาจากการทดสอบสุดท้ายผลก็ออกมา แต่เรื่องหมาหมายังไม่จบ